นายธันวา ไกรฤกษ์อดีตผู้สมัครสสกทมเขตสวนหลวงประเวศปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าผมเห็นด้วยกับคำกล่าวของคุณโรมที่ว่ารู้ทั้งรู้กลับปล่อยให้คนที่มากด้วยข้อครหามาอยู่ในตำแหน่งซึ่งกระทบกระเทือนต่อพระเกียรติยศศักดิ์ศรีและความปลอดภัยของสถาบันพระมหากษัตริย์มาได้นานขนาดนี้โดยผมมองว่าสถาบันไม่ได้เสื่อมเกียรติเพราะข้อครหาการใส่ร้ายป้ายสีหรือคำด่าของพวกจับจ้วงเท่านั้นหรอกครับหากแต่เสื่อม เพราะพวกที่โหนและหากินกับสถาบันมากกว่าด้วยซ้ำ สรุปการมีข้าราชบริพารที่เลวก็ส่งผลในทางลบต่อสถาบันไม่ต่างกับพวกจับจ้วงนั่นแหละข้าราชบริพารไม่ได้หมายความถึงคนที่ทำงานในวังเท่านั้นหากแต่หมายรวมถึงข้าราชการและนักการเมืองที่กล่าวอ้างความจงรักภักดีด้วยครับ